คำว่าแพทย์เฉพาะทางผู้เชี่ยวชาญจะไม่มีวันสมบูรณ์ถ้าไม่ผ่านสิ่งนี้ ผ่านการเป็นแพทย์ประจำบ้านที่ดีที่มีความเชี่ยวชาญและมีรากฐานที่แข็งแรง คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เชื่อว่าการเป็นแพทย์ประจำบ้านที่ผ่านประสบการณ์อย่างใกล้ชิดกับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ผ่านการฝึกฝนและประยุกต์วิทยาศาสตร์การแพทย์จากเคสการรักษาจริง ผ่านสถาบันที่ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้อย่างแท้จริง นี่คือเหตุผลสำคัญที่พิถีพิถันในการฝึกอบรมบัณฑิตแพทย์ ผ่านการเป็นแพทย์ประจำบ้าน ครอบคลุมแพทย์เฉพาะทางมากมาย เพื่อพัฒนาบัณฑิตแพทย์ เริ่มต้นเป็นแพทย์เฉพาะทางที่มีศักยภาพ เป็นรากฐานของสุขภาพที่ดีของคนไทย